ครับเรียนท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผมนายสุวิทย์ กาฬสินธุ์กำนันตำบลภูเหล็ก ในนามตัวแทน ชาวบ้านตำบลภูเหล็ก และคณะกรรมการจัดงาน บุญประเพณี บุญบั้งไฟตำบลภูเหล็กประจำปี 2557 ขอขอบคุณท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานพิธี ประเพณีบุญบั้งไฟตำบลภูเหล็กในวันนี้ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กร่วมกับพี่น้อง ชาวบ้าน ตำบลภูเหล็ก ร่วมกันจัดงานบุญประเพณีในครั้งนี้ขึ้น กระผม ในนามตัวแทนพี่น้องชาวบ้านภูเหล็ก และคณะกรรมการจัดงานบุญประเพณี บุญบั้งไฟขอต้อนรับ ท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นและคณะ สู่ดินแดนและความคุ้มครองของเจ้าปู่ภูเหล็ก อันเป็นที่เคารพสักการะยิ่ง ของชาวตำบลภูเหล็กด้วยความยินดี เป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นกับผมนายประภัยชาญวรรณศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลภูเหล็กประจำปี 2557 ใครขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีงานในวันนี้การจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลภูเหล็กได้มีการจัดงานติดต่อกันมาหลายปี โดยองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กและพี่น้องประชาชนชาวตำบลภูเหล็กได้เล็งเห็นความสำคัญของประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งถือเป็นประเพณีความเชื่อที่สำคัญของคนอีสาน โดยมีจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือการขอฝน โดยคนอีสานมีความเชื่อว่าการจุดบั้งไฟเป็นการให้สัญญากับต่อพญาแถนให้ส่งน้ำลงมายังโลกมนุษย์เพื่อให้ฝนตกตามฤดูกาล ได้ทำนาได้ผลผลิตดีดังนั้นองค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กจึงได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟในครั้งนี้ใครขอกราบขอบคุณท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลภูเหล็กประจำปี 2557 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดีใจที่ได้มาร่วมพิธีและเป็นประธานเปิดงานบุญบั้งไฟนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลภูเหล็กเมื่อนี้นะวัดเทพนิมิตวนารามนะครับตำบลภูเหล็กเมื่อนี้ มาเข้าใดก็เห็นพี่น้องมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีกันนะครับ ซึ่งเป็นการให้พี่น้องประชาชนเขามามีส่วนร่วมในการนะครับอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟก็ถือว่าเป็นเฮียน12คอง14ซึ่งพวกเขาถือว่า พวกเขาจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาพญาแถนพญาแถนเพิ่นก็จะให้น้ำให้ฝนปีนี้เข้าหน้าเข้าป่าหน้าน้ำก็สิอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเมื่อนี้ก็ดีใจเห็นพวกเขามาทำสิ่งที่ดีๆนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กน้อยเยาวชนเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของถิ่นก็ขอให้การเปิดงานบุญบั้งไฟมื้อนี้จงประสบผลสำเร็จและสนุกสนานทุกประการครับสวัสดีครับ